ไฟฟ้าแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผมแม่แท็กกูดังนิคมพัฒนาซอยสามจังหวัดระยองนะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเนาะเดี๋ยวโปรโมชั่นขายคันเร่งไฟฟ้าก่อนนะครับผมนี่คันเร่งไฟฟ้าของผมมันจะเป็นงานสร้างประกอบนะครับผมเดี๋ยวจะเบิ้งโหมดอันนี้คือโหมด F นะครับโหมด F ก็คืออ่า การขโมยนะครับเหยียบคันเร่งแล้วรถจะบ่มีอัตราการเร่งเกิดขึ้น นะครับผมนี่ อันนี้ก็ลูกค้าเริ่มกลับมาใส่หลายแล้วสำหรับรถที่บ่อยาก remap นะครับผมโหมดต่อไป เป็นโหมดคันเร่งไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมขอเมื่อกี้อยู่เบอร์สามอันนี้มา up step เพิ่มผมขอลดลงมาเบอร์หนึ่งนะครับผมเพราะคันเร่งมันไวเกินไปนะครับผมนี่ อันนี้คือคันเร่งไฟฟ้าเบอร์หนึ่งนะครับผมถ้าเบื่ออยากเรียนเดินหอบนะครับผมก็คือ ปรับไปเดินหอบ ประมาณห้าวินาทีเขาจะหอบนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงหอบเอฟหากับไฟล์ remap นะครับผมนี่ ครับ อ่ะอันนี้คือโหมดเดินหอบถ้าเอาเบิ้ลมันก็จะกลายเป็นรถปกติ หาวินาทีมันจะกลับมาหอบ อันนี้คือลูกเล่นนะครับผมผมจะว่าจูนเดินหอบในรถให้เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเบื่อเดินหอบกับมากลับ มาอัดไฟล์มาแก้ไฟล์มันจะ น่าเบื่อนะครับผม แล้วก็อีกอย่างดูดอัดไฟล์บ่อยๆเดี๋ยวมันเสี่ยงกล้องหลับนะครับผมมาคราวนี้มาเบิ้ง step F หานะครับ up up หัวฉีด up จูนเพิ่มยกหัวฉีดรอบปลายขึ้นนะครับผมแล้วก็จูนรอบต้นดึงขึ้นนะครับผมมันจะเกือบจะกระตุกอ่ะเมื่อกี้ที่ร้องคีเบิ้งในอย่างไงนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเบิ้งตัดตรงงานก่อนเปล่ามานี่ ต้นจะเร็วกว่าเขาในในเกือบกระตุก เมื่อกี้ได้สามสิบสามสิบอยู่ครับผม boost ประมาณสามสิบปอนด์ในเทอร์โบเอมาหา all new นะครับผมจัดโปรโมชั่นเทอร์โบเอมาหาอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท turn ลูกเดิมนะครับผมรับ turn ลูกเดิมพร้อมถ้าบ่ turn ลูกเดิมจะเป็นอยู่ประมาณหมื่นหกหมื่นแปดนะครับผมพร้อมติดตั้งแก้ไรกับทุกสิ่งทุกอย่างให้เบิดเลยฮอดปีใหม่นะครับผมสวัสดีครับ